สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นี้นะครับก็จะเป็นเดือนที่คุณเองเนี่ยจะดูมีความยิ่งใหญ่มีความมั่นใจดีนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยคุณก็คงจะยิ่งใหญ่แบบอยู่เบื้องหลังนะครับแต่พอครึ่งเดือนหลังก็อาจจะเป็นช่วงที่มีความมั่นคงมีความมั่นใจแต่สามารถแสดงออกได้เต็มที่ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการเงินและก็เกี่ยวกับโชคลาภนะครับตั้งแต่หลังวันที่ห้าสิงหาคมไปเนี่ยถือว่าเรื่องการเงินและเรื่องโชคลาภของคุณเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้ดีทั้งเดือนเลยและในเรื่องของการงานนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยถือว่างานก็ยังคงสำเร็จได้ดีมีคนร่วมมือดีแต่ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยนะครับงานอาจจะดูลดลงอาจจะเป็นงานเล็กๆน้อยๆหรืองานที่จะต้องไปร่วมกับกลุ่มส่วนในเรื่องความรักก็ยังคงไม่ได้มีความเด่นชัดอะไรอาจจะไปโฟกัสรักกับงานซะส่วนใหญ่รายละเอียดเป็นยังไงเรามาติดตามกันครับ สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์นะครับก็ได้ยินไม่ผิดนะครับอันนี้คือชื่อใหม่ที่ผมจะเปลี่ยนมาใช้ในชื่อนี้นะครับเพื่อให้มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับก็มาเกี่ยวกับเรื่องของคลิปนี้กันเลยนะครับก็จะเป็นคลิปของการทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับซึ่งบอกก่อนเหมือนเช่นเคยเป็นการทำนายในสไตล์ของผมนะครับแล้วก็เป็นการทำนายในแบบรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลเพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยงั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยตัวตนเจ้าของก็คือดาวอาทิตย์นะครับซึ่งในเดือนนี้ตั้งแต่ ต้นเดือนนะครับจนถึงวันที่สิบหกเนี่ยนะครับดาวอาทิตย์ก็ยังโคจรอยู่ในภพวินาศซึ่งอาจจะทำให้คุณเองมีความอึดอัดอยู่บ้างมีความลังเลอยู่บ้างนะครับหรืออาจจะต้องระวังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เองเนี่ยก็โดนเล็งด้วยดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวบาปพระเคราะห์นะครับแถมเป็นดาวที่มาจากเรื่องเกี่ยวกับอริปัญหาอุปสรรคหรือจะมองเป็นเรื่องของอุบัติเหตุการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆด้วยเหมือนกันก็ถือว่าอาจจะต้องระวังนะครับและเวลาที่ดาวตัวตนไปอยู่ในภพวินาศมันค่อนข้างง่ายต่อการเกิดเหตุอะไรที่มันเกี่ยวกับความเสียหายนะครับหรือความผันผวนอะไรต่างๆได้ง่ายอยู่แล้วนะครับแต่การที่ดาวอาทิตย์ในตำแหน่งนี้เนี่ยเขาได้ตำแหน่งมหาจักรซึ่งแปลว่ายิ่งใหญ่มันดูมีความยิ่งใหญ่ดูมีบารมีเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เองเนี่ยนะครับคุณก็ดูยังมีศักยภาพดีถึงแม้จะมีความอึดอัดมีความผันผวนมีความลังเลอยู่บ้างแต่ก็ทำอะไรก็จะได้รับการยอมรับดีนะครับได้รับความยำเกรงดีนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้เวลาอยู่ในวินาศอาจจะเป็นช่วงที่เหมาะกับการวางแผนวางระบบนะครับวางระบบแผนการอะไรต่างๆเนี่ยนะครับหรือมันอาจจะต้องไปสัมพันธ์กับเรื่องของการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆนะครับเพราะดาวเสาร์ที่มาสัมพันธ์เขาเป็นดาวคู่ธาตุไฟกันส่งเสริมกันในทางที่ดีนะครับก็ถือว่าจะเป็นช่วงที่ทำอะไรที่จะต้องมีการแก้ไขการแก้ปัญหา ความพังทลายความเสื่อมอะไรต่างๆเนี่ยในช่วงนี้คุณจะทำได้ดีหรือเวลาทำอะไรในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นการทำแบบ อาจจะยังไม่ต้องแสดงออกหรือว่าเอ่ออยู่ในด้านหน้ามากเกินไปเพราะดาวตัวตนนะครับเด่นอยู่ในเบื้องหลังซึ่งเป็นเรื่องของภพวินาศนะครับและการที่อยู่ร่วมกับดาวพุธที่เป็นดาวเกี่ยวกับโชคลาภและก็ดาวเกี่ยวกับเรื่องการเงินซึ่งสัมพันธ์ในจุดที่ดีนะครับดาวพุธเองการโดนดาวเสาร์เล็งอย่างที่บอกครับถึงแม้จะเป็นสุบาปพระเคราะห์แต่ดาวเสาร์กับดาวพุธเขาก็เป็นดาวที่สัมพันธ์ดีต่อกันเพราะฉะนั้นถือว่าในเรื่องเกี่ยวกับลาภผลอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาเงินส่วนต่างนะครับก็ยังเกิดได้ดีมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ย มีการได้เงินอะไรเข้ามาแบบลับๆก็ได้นะครับหรือเป็นการที่มีโอกาสที่ได้เงินจากการแข่งขันอะไรที่เกี่ยวข้องกับด้านออนไลน์ก็ได้การเล่นเกมอะไรพวกนี้นะครับซึ่งถือว่ามันจะเกิดได้ดีเพราะมันไป อยู่สัมพันธ์กันดีในช่องวินาศและการที่ในช่องตัวตนของคุณนะครับในราศีสิงห์เนี่ยมีดาวอังคารดาวศุกร์ดาวเกตมาอยู่ในช่องตัวตนนะครับซึ่งดาวอังคารกับดาวศุกร์เป็นดาวคู่มิตรมีดาวคู่มิตรมาอยู่ใน ช่องตัวตนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีถือว่าคุณเองไม่ว่าจะเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงความเจริญต่างๆเนี่ยคุณก็ยังมีมิตรที่ดีมีคนที่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนได้ดีนะครับและการที่ดาวอังคารก็มองถึงการเคลื่อนไหวความขยันนะครับดาวเกตก็จะเป็นตัวกระตุ้นเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยบางทีเนี่ยคุณเหมาะกับการอยู่นิ่งๆเพราะตัวเองไปอยู่ในวินาศแต่จากการโดนดาวเกตกระตุ้นกับดาวอังคารกระตุ้นมันก็เหมือนกับทำให้คุณยังมี active อยากจะทำอะไรต่ออะไรนะครับอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเหมาะกับการวางแผนในช่วงนี้วางแผนการที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆที่จะทำได้ดีด้วยเหมือนกันและพอวันที่ห้านะครับดาวพุธนะครับดาวที่เกี่ยวกับโชคลาภความสำเร็จนะครับและการเงินมาทับตัวนะครับซึ่งดาวพุธมาได้ตำแหน่งนี้นะครับมาได้ตำแหน่งอุจจาวิราชได้ตำแหน่งมหาจักรได้ตำแหน่งราชาโชคก็คือดาวมันมีความยิ่งใหญ่ดีโดดเด่นดีแล้วก็เป็นที่นิยมดีนะครับแสดงว่าเรื่องที่เกี่ยวกับลาภผลความสำเร็จและการเงินของคุณเนี่ยมันก็จะอยู่ในจุดที่ดูมีความโดดเด่นดีคุณมีโอกาสความสำเร็จอะไรต่างๆที่ ยิ่งใหญ่โดดเด่นแล้วก็เป็นที่นิยมได้มากขึ้นเวลาคุณทำอะไรถึงแม้ในช่วงนี้ก็ยังเหมาะกับการอยู่เบื้องหลังที่ยังไม่เหมาะกับการออกหน้าออกตาด้วยสักเท่าไหร่นะครับและการที่ดาวพุธมาสัมพันธ์กับดาวอังคารซึ่งจริงๆคู่นี้เขาก็ เป็นคู่ศัตรูคู่หนึ่งเหมือนกันนะครับแต่อาจจะไม่ใช่เป็นคู่ศัตรูใหญ่คู่นี้เวลาสัมพันธ์กันจะกล้าพูดกล้าทำกล้าคิดนะครับก็อาจจะมี การพูดจาที่ดูชัดเจนฉะฉานมากขึ้นด้วยเหมือนกันในช่วงนี้ พอวันที่ สิบสี่ นะครับดาวศุกร์ก็ย้ายออกไปนะครับเรื่องงานก็อาจจะดูเบาลงหน่อยนะครับพอวันที่ สิบเจ็ด ดาวอาทิตย์ตัวตนของคุณก็ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านตัวเองนะครับในจังหวะนี้แหละครับคุณเองก็จะดูมีความยังคงมีความเข้มแข็งดีอยู่นะครับถึงแม้อาจจะไม่ได้มีความหวือหวานะครับอะไรหรือเกรี้ยวกราดอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ดาวอาทิตย์อยู่ในบ้านตัวเองแข็งแรงมั่นคงสม่ำเสมอดีซึ่งทำให้อะไรต่างๆที่คุณทำเนี่ยก็ยังคงมีความมั่นคงยังมีความชัดเจนกับความเป็นตัวเองสไตล์ของตัวเองได้อย่างดีด้วยเหมือนกันและตอนนี้พอไม่ต้องอยู่ในภพวินาศก็สามารถทำอะไรแบบเปิดเผยนะครับแบบออกหน้าได้อย่างเต็มที่ด้วยเหมือนกันแสดงออกได้อย่างเต็มที่นะครับแต่จุดหนึ่งที่อาจจะต้องระวังก็คือการที่ดาวอาทิตย์ตัวตนของคุณต้องมาเจอกับดาวอังคารซึ่งเป็นคู่ศัตรูกันเพราะฉะนั้นจากการที่คุณเองในช่วงนี้การพูดการจาการแสดงออกถึงความมั่นใจมันค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นบางครั้งก็อาจจะมีการบ้างที่มันอาจจะดูไปขัดตาของผู้หลักผู้ใหญ่ได้เหมือนกันเพราะดาวอังคารเนี่ยก็มาจากสุภะนะครับมาจากพันธุอาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ก็ได้เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยละกันอาจจะแสดงออกแต่พองามนะครับแต่ถือว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายมากนักนะครับเพราะตัวตนของคุณก็ยังคงมีความแข็งแรงดีอาจจะเป็นจังหวะที่คุณจะอยู่ในสภาวะของการต้องมีความขัดแย้งมีการแข่งขันอะไรบ้างเพราะดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเวลาเจอกันมันจะอยู่ในสภาวะของการแข่งขันได้ดีด้วยเหมือนกันนะครับพอวันที่ ยี่สิบสาม ดาวพุธก็ย้ายออกไปนะครับก็ ถือว่าตัวตนของคุณก็ยังคงมั่นคงดีนะครับแค่จะต้องมีเรื่องของความขัดแย้งบ้างที่จะต้องระวังกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแต่ถ้ามองจากมุมที่ ดวงดาวที่มาสัมพันธ์ด้วยนะครับดาวอาทิตย์อยู่ในจุดนี้เนี่ยเล็งไปก็เจอกับดาวพฤหัสถึงแม้ดาวพฤหัสจะเดินถอยหลังอยู่แต่การที่สัมพันธ์ถึงกันได้และเป็นคู่มิตรใหญ่ที่ดีต่อกันก็ถือว่าก็ยังมีมิตรดีๆมาคอยสนับสนุนคุณอาจจะมีการมาร่วมกับคุณได้เป็นอย่างดีด้วยเหมือนกันเพราะดาวพฤหัสมาอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับปัตตนินะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเรื่องของบริวารนะครับหรือเรื่องของ คนที่อาจจะแบบ คนเก่าๆที่เคยรู้จักอาจจะได้กลับมาช่วยส่งเสริมมาสัมพันธ์มาร่วมทำอะไรต่ออะไรที่ส่งผลดีกับคุณได้ด้วยเช่นกัน มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวพุธนะครับซึ่งตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงวันที่สี่เนี่ยดาวพุธเขาก็โคจรอยู่ในภพวินาศนะครับแน่นอนครับเวลาการเงินไปอยู่ในภพวินาศก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการสูญเสียเงินที่จะเกิดขึ้นนะครับและ ดาวพุธเนี่ยเขาสัมพันธ์อยู่กับดาวเสาร์นะครับที่เล็งนะครับเป็นดาวบาปเคราะห์ที่เล็งแต่เขาเป็นดาวคู่สมพลกันเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของการซ่อมแซมการที่จะต้องไปแก้ไขอะไรต่างๆซ่อมแซมสิ่งของต่างๆก็มีโอกาสที่จะเกิดการ ใช้เงินไปกับเรื่องแบบนั้นด้วยเหมือนกันนะครับ คราวนี้การที่ดาวมันส่งสัมพันธ์ดีเนี่ยบางครั้งนะครับและการที่ดาวการเงินของคุณเนี่ยอยู่ร่วมกับตัวตนของคุณที่มีความยิ่งใหญ่ดีนะตอนนี้และได้ตำแหน่งมหาจักรเนี่ยมันอาจจะเป็นจังหวะที่คุณเองถ้าทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของส่วนต่างทำอะไรที่เกี่ยวกับการแข่งขันนะครับคุณอาจจะมีโอกาสที่มีเงินจากเรื่องเหล่านั้นเข้ามาก็ได้นะครับหรืออย่างที่พูดไปเมื่อข้างต้นว่าอาจจะถ้าพูดให้เห็นภาพอาจจะบางทีไปเล่นเกมอะไรในออนไลน์แล้วก็ได้รางวัลได้เงินเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นในลักษณะแบบนั้นเกิดขึ้นกับคุณได้เหมือนกันหรืออาจจะมีเงินเข้ามาได้แบบในลักษณะที่แบบลับๆเงินที่บอกใครไม่ได้นะครับหรือเงินค่าหนี้สินอะไรเนี่ยที่ คิดว่าศูนย์ไปแล้วเนี่ยก็มีโอกาสกลับมาได้เหมือนกันได้มาจากลูกหนี้ประมาณนี้นะครับ คราวนี้พอวันที่ห้านะครับดาวการเงินของคุณก็ย้ายเข้ามาอยู่ในภพตัวตนคุณดาวการเงินมาทับตัวแน่นอนครับเวลาการเงินมาทับตัวมันมีโอกาสของการเงินจะเข้ามาค่อนข้างชัดเจนแถมดาวการเงินของคุณเวลามาอยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยเขามีกำลังดีได้ตำแหน่งอุจจาวิราชได้ตำแหน่งมหาจักรได้ตำแหน่งราชาโชคคือการเงินของคุณหรือธุรกิจของคุณในตอนนี้นะครับ ก็จะดูโดดเด่นดีทำอะไรก็จะ มีคนให้การตอบรับดีแบบราชาโชคแล้วก็ดูมีบารมีดีนะครับ พูดอะไรหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่าคนจะฟังคนจะให้การยอมรับนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีเงินที่เป็นก้อนใหญ่ๆเข้ามาด้วยเหมือนกันเพราะเวลาดาวมันได้ตำแหน่งมหาจักรมันจะแปลว่าใหญ่ๆนะครับซึ่งการเงินเนี่ยอาจจะมาจากหลายเรื่องด้วยกันนะครับเพราะว่าดาวที่มาสัมพันธ์อยู่นะตอนนี้กับดาวการเงินของคุณเนี่ยก็ดาวศุกร์ดาวการเงินมาจากการงานแล้วก็มาจากเรื่องของการขายการเจรจาอะไรต่างๆซึ่งเขาเป็นคู่ธาตุน้ำกันส่งผลกันในทางที่ดีนะครับส่วนดาวอังคารที่อยู่ร่วมด้วยนะครับถึงแม้จะเป็นคู่ศัตรูย่อยๆนะครับแต่ถือว่ามันก็อยู่ในจุดที่ส่งผลสัมพันธ์ในทางที่ส่งผลดีแหละเพราะดาวอังคารมาจากเรื่องสุภะก็อาจจะในเรื่องการเงินก็ยังมีคนที่คอยสนับสนุนคอยส่งเสริมได้ดีด้วยเหมือนกันนะครับและการอยู่กับดาวเกตที่เป็นตัวกระตุ้นมันทำให้ในเรื่องเกี่ยวกับการเงินของคุณเนี่ยดูเด่นขึ้นดูขยันหาเงินมากขึ้นในช่วงนี้และทำอะไรมันก็จะดูโดดเด่นดีได้รับความนิยมได้รับการตอบรับทางการเงินได้ดีด้วยนะครับแต่ก็ยังไม่เหมาะกับการที่จะโชว์ออฟอะไรมากนักเพราะตัวตนของคุณยังไปอยู่ในภพวินาศนะครับ พอวันที่สิบสี่ดาวศุกร์ก็ย้ายออกแล้วก็ไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับการเงินเองนะครับดาวศุกร์มาจากเรื่องการงานนะครับมาจากเรื่องการเจรจาการสื่อสารหรือทีมงานเครือข่ายก็ได้เพราะว่าสหัชชะมันแปลว่าเพื่อนคนรอบข้างเครือข่ายก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องการงานที่มาสัมพันธ์กับการเงินในช่วงนี้แสดงว่าในเรื่องการงานก็ยังสร้างผลตอบแทนได้ดีเพราะดาวการเงินยังคงแข็งแรงดีนะครับเพียงแต่ว่าลักษณะงานที่มาสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะต้องเป็นงานที่จะต้องไปร่วมกับองค์กรเป็นงานทำแบบเป็นกลุ่มก็ได้นะครับเพราะดาวการงานเนี่ยมันเป็นนิดอยู่นะตอนนี้นะครับมันหมายถึงการต้องไปทำอะไรแบบเป็นกลุ่มๆก็ได้แต่ถือว่าผลตอบแทนทางการเงินยังคงเด่นดีคุณยังคงกล้าที่จะเจรจาได้ฉะฉานดีในเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์ทางการเงินเพราะอังคารกับพุธเจอกันคู่นี้กล้าคิดกล้าพูดกล้าทำนะครับพอวันที่สิบเจ็ดนะครับดาวอาทิตย์ก็ย้ายตามเข้ามานะครับดาวอาทิตย์ย้ายมาเนี่ยถือว่าส่งผลดีกับดาวการเงินของคุณนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เขาเป็นเจ้าของบ้านและเขาย้ายมาได้ตำแหน่งเกษตรเข้มแข็งดีมันก็เลยทำให้ดาวที่อยู่ในบ้านเนี่ยดูมีได้รับอานิสงส์ยิ่งไปเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับซึ่งดาวพุธเดิมก็เด่นอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าดีขึ้นนะครับแต่การที่ดาวอาทิตย์ย้ายมาเนี่ยสิ่งที่จะไม่ค่อยได้รับผลดีก็คือเรื่องที่อาจจะต้องระวังความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่คนที่คอยช่วยเหลือด้วยเหมือนกันเพราะบางทีเวลาที่เรามั่นมากๆเนี่ยบางทีมันก็อาจจะไปขัดหูขัดตาของผู้หลักผู้ใหญ่ได้เหมือนกันนะครับแต่ในเรื่องของการเงินไม่ได้ส่งผลเสียอะไรนะครับคราวนี้พอวันที่ยี่สิบสามนะครับดาวพุธดาวการเงินก็ย้ายมาอยู่ในบ้านตัวเองนะครับเวลาดาวการเงินย้ายมาอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรการเงินเข้มแข็งมั่นคงดีนะครับและช่องนี้มันเป็นช่องที่ดาวพุธเขาได้กำลังสูงสุดด้วยได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยเพราะฉะนั้นในจังหวะนี้ก็คือจะเป็นช่วงที่ถือว่าการเงินค่อนข้างพีคมากๆนะครับคุณเองเนี่ยจะมีโอกาสในเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจได้โดดเด่นดีนะครับและการเงินไปสัมพันธ์กับเรื่องของการงานนะครับสภาวะของการงานอาจจะไม่ได้ดูโดดเด่นอะไรมากนักเพราะดาวการงานเป็นนิดนะครับแต่บางทีการทำงานแบบรวมๆกันเนี่ยการไปร่วมกับคนอื่นหรือการไปร่วมไปช่วยองค์กรอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะส่งผลให้มีเรื่องของการเงินหรือเรื่องของธุรกิจที่มันได้ผลตอบแทนที่โดดเด่นได้ผลตอบแทนผลของความสำเร็จที่ดีด้วยเหมือนกันนะครับ มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวศุกร์นะครับซึ่งตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงวันที่สิบสามเนี่ยนะครับดาวศุกร์ดาวการงานของคุณก็มาทับตัวอยู่แน่นอนครับเวลาดาวการงานทับตัวมันก็แปลว่าจะมีเรื่องของงานเข้ามาให้คุณได้ต้องทำอยู่แล้วนะครับและดาวการงานเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวอังคารที่เป็นคู่มิตรที่ดีต่อกันซึ่งดาวอังคารมาจากสุภะมาจากพันธุถือว่าในเรื่องการงานคุณก็ยังมี คนที่มาคอยสนับสนุนคอยร่วมด้วยดีนะครับอาจจะเป็นญาติพี่น้องที่ได้มาร่วมในเรื่องเกี่ยวกับการงานก็ถือว่าดีหรืองานของคุณที่สัมพันธ์อะไรที่เกี่ยวกับด้านอสังอสังหาริมทรัพย์เนี่ยในช่วงนี้ก็ถือว่ามันก็จะดูดีด้วยเหมือนกันนะครับและการอยู่ร่วมกับดาวเกตถือว่ามันก็กระตุ้นให้เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับการงานก็ยังดูมีความเด่นมีความชัดเจนขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับและพอวันที่ห้านะครับดาวพุธนะครับก็ย้ายเข้ามาร่วมด้วยซึ่งดาวพุธเนี่ยเขาเป็นดาวที่มาจากเรื่องเกี่ยวกับการเงินและก็ดาวเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะครับดาวพุธตำแหน่งนี้พอย้ายมาเขามีกำลังดีมีความโดดเด่นดีนะครับซึ่งมันก็เลยส่งผลดีกับดาวการงานของคุณเพราะดาวการงานของคุณกับดาวพุธเขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำด้วยกันการย้ายมาของดาวพุธทำให้ในเรื่องการงานก็ดูเด่นขึ้นนะครับซึ่งมาจากเรื่องเกี่ยวกับความสำเร็จทำให้ในเรื่องการงานดูสำเร็จได้ดีขึ้นสำเร็จได้แบบดูง่ายขึ้นนะครับมีโอกาสของความสำเร็จได้มากขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับพอวันที่สิบสี่ดาวการงานของคุณก็ย้ายออกมานะครับดาวการงานย้ายมาอยู่ในช่องการเงินถือว่าการงานที่คุณทำก็ยังสร้างรายได้สร้างผลตอบแทนได้ดีเหมือนกันเพราะว่าดาวการเงินที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของผลตอบแทนยังคงมีความแข็งแรงดีโดดเด่นดีนะครับเพียงแต่ว่างานเนี่ยอาจจะดูเหมือนน้อยลงหรือลดลงนะครับเพราะว่าดาวการงานตำแหน่งนี้เนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่เขาได้ตำแหน่งนิดมันเป็นจุดที่เขามีกำลังน้อยที่สุดอ่อนที่สุดประมาณแบบนี้นะครับหรืออย่างที่เคยพูดเสมอว่านิดมันอาจจะแปลว่าโดยรวมหรือส่วนรวมก็ได้เพราะฉะนั้น งานของคุณอาจจะเป็นงานที่จะต้องไปทำแบบร่วมกับองค์กรร่วมกับสังคมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับคือลักษณะเป็นงานแบบแนวงานกลุ่มงานลงไปช่วยองค์กรงานไปช่วยสังคมอะไรแนวนี้มากกว่านะครับแต่ก็ยังส่งผลในเรื่องของผลตอบแทนได้ดีสำหรับคุณนะครับพอวันที่สิบเจ็ดนะครับดาวอาทิตย์ก็ย้ายมาพอวันที่ยี่สิบสามดาวพุธก็ย้ายมาอยู่ร่วมกับดาวการงานของคุณซึ่งดาวพุธย้ายมาตำแหน่งนี้เขามาอยู่ในบ้านตัวเองได้เกษตรได้มหาอุดดาวมีกำลังสูงซึ่งแน่นอนครับเวลาดาวเจ้าของบ้านมีกำลังสูงดาวที่อยู่ในนั้นก็พลอยได้รับอานิสงส์ไปด้วยแถมเป็นดาวคู่ธาตุน้ำด้วยกันด้วยนะครับก็ยิ่งส่งผลให้ กลับทำให้เรื่องการงานของคุณก็กลับมาดูเด่นขึ้นอีกหน่อยนึงจากเดิมที่มันดูอ่อนกำลังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมากระตุ้นในเรื่องของการงานที่ทำให้มันดู มีความโดดเด่นมีความชัดเจนขึ้นนะครับซึ่งยังคงสร้างในเรื่องเกี่ยวกับผลตอบแทนได้ดีเพราะดาวการเงินและดาวความสำเร็จเนี่ยนะครับมันได้ตำแหน่งมหาอุดเลย เรามาดูเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวราหูนะครับซึ่งในเดือนนี้ทั้งเดือนเช่นกันนะครับดาวราหูก็ยังโคจรอยู่ในภพการงานนะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งที่เรียกว่านิดมันมีความอ่อนกำลังมีความไม่ค่อยเสถียรอยู่ด้วยเหมือนกันในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะครับหรือจะแปลง่ายๆอย่างที่เคยบอกไปก็คือมันเป็นช่วงที่คุณยังคงไปค่อนข้างโฟกัสกับเรื่องของการงานหรือจะใช้คำว่าไปรักกับการงานก็ได้นะครับและยิ่งในเดือนนี้ก็ยิ่งค่อนข้างชัดเจนเพราะว่าเป็นจังหวะที่ดาวราหูเนี่ยเขาโคจรในองศาที่มัน ประมาณ สิบสามถึงสิบเอ็ด องศาเนี่ยนะครับในช่วงเดือนนี้มันก็จะไปตกนวางที่มันโดน พิษนะครับก็อาจจะทำให้ในเรื่องเกี่ยวกับความรักก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้นะครับแต่จากการที่ดาวพฤหัสนะครับที่มาอยู่ในช่องเกี่ยวกับความรักเนี่ยซึ่งดาวพฤหัสมาจากมรณะอะไรเก่าๆความเบื่อความห่างก็ได้นะครับดาวพฤหัสมาจากปุตตะอะไรใหม่ๆความสดใสนะครับความสดชื่นเพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ในอารมณ์ที่มันมีความเบื่อเบื่ออยากอยากเป็นอย่างนี้อยู่แล้วได้เหมือนกันในเรื่องเกี่ยวกับความรักของคุณนะครับแต่การที่ดาวพฤหัส เดินถอยหลังด้วยเนี่ยมันอาจจะทำให้ผลในทางความรู้สึกของทางในทางที่ไม่ดีเนี่ยมันอาจจะดูชัดขึ้นหน่อยอาจจะทำให้ดูรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกมันดูมีความห่างเหินเกิดขึ้นได้เยอะเหมือนกันนะครับแต่ยังดีที่ การที่มีดาวที่ยังส่งสัมพันธ์ดีกับดาวพฤหัสที่อยู่ในความรักของคุณนะครับก็คือตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงวันที่ห้าเนี่ยนะครับมีดาวอังคารซึ่งเป็นคู่สมพลนะครับส่งผลถึงกันก็ถือว่ามันก็ทำให้คุณสมบัติของดาวพฤหัสก็ดูได้กำลังที่ดีขึ้นมาด้วยเหมือนกันมีดาวเกตที่เป็นเหมือนตัวกระตุ้นซึ่งก็ทำให้มีมุมมองมีความคิดอ่านอะไรเกี่ยวกับความรักได้ดีนะครับดาวศุกร์เองเป็นดาวศุภเคราะห์ก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรนะครับซึ่งบางตำราก็มองว่าเวลาศุกร์ส่งผลถึงพฤหัสก่อให้เกิดความสมบูรณ์ทางทรัพย์สินอะไรได้ดีด้วยเหมือนกันนะครับพอวันที่ห้าดาวพุธก็ย้ายมาร่วมด้วยนะครับซึ่งก็เป็นดาวศุภเคราะห์ที่ส่งผลถึงไม่ได้ส่งผลเสียอะไรนะครับ พอวันที่สิบสี่ดาวศุกร์ย้ายออกนะครับแต่พอวันที่สิบเจ็ดดาวอาทิตย์ก็ย้ายมาซึ่งดาวอาทิตย์คือดาวตัวตนของคุณและย้ายมาอยู่จุดนี้เล็งไปสัมพันธ์ที่ดีกับดาวพฤหัสและเป็นดาวคู่มิตรกันเพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้ดาวที่ส่งผลส่งผลดีกับดาวพฤหัสที่อยู่ในช่องความรักของคุณเนี่ยก็อาจจะกระตุ้นในเรื่องเกี่ยวกับความสดใสเกี่ยวกับเรื่องของความสดชื่นอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับความรักเนี่ยให้มันดู ลดการน่าเบื่อหน่ายลดการอืดๆเกี่ยวกับเรื่องความรักได้ดีด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าก็ยังคงไม่ได้มีอะไรที่มีความน่ากังวลเกี่ยวกับความรักแต่ก็ยังอาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันจะชัดเจนถึงจุดที่มันจะแสดงถึงความโดดเด่นในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ และสำหรับคนโสดนะครับถ้ามองในมุมบวกนะครับการที่ดาวพฤหัสนะครับที่เป็นดาวสมบูรณ์เนี่ยนะครับถือดาวแห่งความสมบูรณ์มาอยู่ในช่องความรักเนี่ยจริงๆมันเป็นโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะครับหรือมีความสมบูรณ์แรงต่างเข้ามาในเรื่องเกี่ยวกับความรักถึงแม้ดาวมันจะเดินถอยหลังก็ตามนะครับซึ่งดาวพฤหัสมาจากมรณะอาจจะเป็นคนเก่าเข้ามาก็ได้ปุตตะนะครับอาจจะเป็นคนใหม่ที่เข้ามาก็ได้อาจจะมาสัมพันธ์ในเรื่องเกี่ยวกับความรักคุณมีโอกาสได้เจอนะครับแต่ในช่วงหลังวันที่สิบเจ็ดที่ดาวอาทิตย์ย้ายมาเนี่ยนะครับมันอาจจะมีจุดสังเกตก็ได้ว่า สำหรับความรักของคุณเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเข้าทางหากคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่านะครับเพราะว่าการที่ดาวอาทิตย์ตัวตนของคุณต้องอยู่กับดาวอังคารที่เป็นคู่ศัตรูกันและมาจากสุภะแสดงว่าถ้าคนที่เข้ามาเป็นผู้ใหญ่กว่าเนี่ยนะครับหรือบางทีเป็นเจ้านายมาชอบอะไรเงี้ยอาจจะดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่หรืออาจจะมีความขัดกันได้มากเหมือนกันในช่วงนี้เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าในช่วงนี้ถ้าเข้ามาที่เป็นผู้ใหญ่กว่าก็อาจจะต้องพิจารณามากนิดหนึ่ง มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวพุธนะครับซึ่งตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงวันที่สี่นะครับโชคลาภของคุณไปอยู่ในภพวินาศก็อาจจะแปลง่ายๆว่าโชคลาภในแบบธรรมดาเนี่ยมันอาจจะเกิดได้ยากหน่อยนะครับยกเว้นว่าโชคลาภเหล่านั้นอาจจะเกิดเป็นโชคลาภที่มาจากเรื่องเกี่ยวกับต่างประเทศหรือเป็นโชคลาภที่เกิดแบบไม่คาดคิดหรือไม่งั้นก็เป็นโชคลาภที่จะต้องไปสัมพันธ์อะไรเกี่ยวกับเรื่องของพวกสิ่งเร้นลับอะไรต่างๆแบบนั้นนะครับก็คือมองง่ายๆว่าความสำเร็จในรูปแบบธรรมดาอาจจะเกิดได้ยากถึงแม้ในช่วงนี้เนี่ยตัวตนของคุณเองจะมีศักยภาพที่ดีมีความโดดเด่นดีได้ตำแหน่งมหาจักรก็ตามนะครับแต่พอวันที่ห้านะครับดาวโชคลาภของคุณก็ย้ายมาทับตัวก็เป็นช่วงที่มีโอกาสเกิดโชคลาภกับคุณได้ดีมากๆนะครับเพราะดาวโชคลาภย้ายมาตำแหน่งนี้เองก็ได้ตำแหน่งแข็งๆนะครับ ยิ่งใหญ่นะครับโดดเด่นเป็นที่นิยมเพราะฉะนั้นมันเป็นจังหวะที่คุณเองเนี่ย ไม่ว่าจะจับอะไรหรือทำอะไรเนี่ยมักจะสำเร็จได้ดีแล้วก็สำเร็จแบบโดดเด่นสำเร็จแบบยิ่งใหญ่สำเร็จแบบได้รับการตอบรับได้รับความนิยมดีด้วยเหมือนกันเพราะดาวมันมาทับตัวและได้ตำแหน่งดีนะครับแล้วก็จะสำเร็จในหลายๆด้านเพราะดาวที่อยู่ร่วมด้วยก็มาจากหลายด้านด้วยกันนะครับพอวันที่ สิบ สิบสี่ นะครับดาวศุกร์ก็ย้ายออกไปนะครับพอวันที่ สิบเจ็ด ดาวอาทิตย์ตัวตนของคุณก็ออกจากเบื้องหลังมาแล้วนะครับมาอยู่ในบ้านตัวเองแข็งแรงมั่นคงดีนะครับซึ่งก็ยิ่งส่งผลส่งเสริมให้เรื่องเกี่ยวกับความสำเร็จเกิดได้ดีขึ้นด้วยเพราะพอดาวเจ้าของบ้านแข็งแรงดาวที่อยู่ก็ได้รับอิทธิพลอานิสงส์ที่ดีด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งมันเป็นช่วงที่คุณเองมั่นใจดีมั่นคงดีสำเร็จอะไรได้ดีมันเหมือนกับช่วงนี้จับอะไรนะครับก็ถูกต้องเลือกถูก ทำอะไรก็สำเร็จหยิบอะไรก็เป็นความสำเร็จได้ดีด้วยเหมือนกันนะครับ พอวันที่ ยี่สิบสาม นะครับดาวโชคลาภของคุณก็ย้ายมาอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับการเงินก็เลยค่อนข้างชัดเจนว่าจะมีโชคลาภทางด้านการเงินเข้ามาซึ่งอาจจะสัมพันธ์กับเรื่องของการงานและก็เป็นโชคลาภที่มาจากเรื่องของการเจรจาการติดต่อสื่อสารอะไรต่างๆหรือโชคลาภที่ไปสัมพันธ์กับการทำอะไรร่วมกับสังคมทำอะไรร่วมกับองค์กรนะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยเวลาดาวมันพีคๆแบบนี้เนี่ยนะครับมันไปเด่นในเรื่องเกี่ยวกับการเงินด้วยแล้วก็สัมพันธ์กับดาวการงานด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยอาจจะประสบความสำเร็จนะครับทั้งในเรื่องของได้กล่องแล้วก็ได้ซองด้วยเลยนะครับซึ่งถือว่าจะทำให้มันเป็นช่วงที่ดาวโชคลาภของคุณได้ตำแหน่งมหาอุดได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยมันเด่นมากทำอะไรก็จะดูสำเร็จได้ดีโดยเฉพาะถ้าไปสัมพันธ์กับการทำงานแบบร่วมเป็นกลุ่มเนี่ยนะครับซึ่งจะค่อนข้างมีความโดดเด่นสำเร็จได้อย่างเด่นชัดดีขออนุญาตย้อนนิดนึงนะครับในช่วงวันที่ห้าถึงวันที่สิบสามนะครับที่ดาวมันอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับมันเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสมีโชคลาภจากเรื่องเกี่ยวกับการขายอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของด้านอสังหาด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าดาวอังคารมาจากเรื่องของพันธุที่เกี่ยวกับด้านอสังหาและอยู่ร่วมกับดาวคู่มิตรและเป็นจังหวะที่ดาวโชคลาภของคุณก็ยังคงมีความโดดเด่นดีถึงแม้เขาจะดูไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่แต่ถือว่ามันเป็นจังหวะที่ส่งผลดีกับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาของคุณได้เหมือนกันสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับค่อนข้างชัดเจนว่าตั้งแต่หลังวันที่ห้าที่ดาวโชคลาภของคุณเริ่มมาอยู่ในจุดนี้เนี่ยมันมีความโดดเด่นมีความแข็งแรงมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือมีโชคลาภอะไรได้ดีๆนะครับส่วนถามว่ามาจากอะไรบ้างนะครับดาวที่สัมพันธ์หลายดวงมากนะครับก็เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับเวลาที่ดาวโชคลาภเด่นนะครับถึงแม้หลังวันที่ ยี่สิบสามนะครับดาวโชคลาภก็ย้ายมาอยู่ในเรื่องการเงิน อันนี้ก็ได้ตำแหน่งมหาอุดซึ่งเด่นทั้งสองจุดนะครับแสดงว่าเวลาดาวโชคลาภมันเด่นนะครับและอยู่ในจุดที่คุณเองมีกำลังที่ดีเนี่ยมันเหมือนกับคุณมักจะเลือกถูกตัดสินใจถูกหยิบจับอะไรก็จะถูกนะครับเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่จริตที่คุณชอบเลยในเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภ และนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย แล้วพบกับผมใหม่ สวัสดีครับ